105หัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะดร.บัณฑิตค่ะ
สวัสดีครับคุณวรวีครับ
แหมเมื่อแบงค์ชาติยังไม่ลดดอกเบี้ยอันนี้เป็นชื่อคอลัมน์บทความนะคะผ่านคอลัมน์เศรษฐศาสตร์บัณฑิตก็วันนี้มาคุยกันเรื่องดอกเบี้ยล่ะค่ะอย่างที่บอกไปวันพุธที่แล้วดิฉันก็นึกถึงดร.บัณฑิตนะคะซึ่ง ก็คำถามเหมือนที่ดร.บัณฑิตเขียนไว้ในคอลัมน์เลยแหละว่าเอ๊ะ เราจะเข้าใจการตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยของกนง.อย่างไรบ้างนะคะ
คือถ้าเผื่อเราดูในตัวใบแถลงข่าวเนี่ยคิดว่าเขาก็เขียนไว้ก็น่าจะชัดเจนนะ ว่าเหตุผลของการตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไง คือทางกนง.เนี่ยเขามองว่าเศรษฐกิจปีที่แล้วเนี่ยขยายตัวต่ำกว่าที่เขาคาดเอาไว้ เพราะว่าไตรมาสที่
ค่ะ
4 ปีที่แล้วเนี่ยเราขยายตัวค่อนข้างที่จะไม่ออกมาไม่ค่อยดีมาก เพราะว่าภาคต่างประเทศก็ไม่ค่อยดีการส่งออกก็ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาช่วงปลายปีเนี่ยที่ถึงแม้ว่าจำนวนมันจะเพิ่มขึ้นเนี่ย แต่ว่าการใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยมันลดลงไปนะครับ และที่สำคัญก็คือเรื่องของตัวงบประมาณที่รายจ่ายประจำปีปีนี้ที่ต้องล่าช้าไป มันก็เลยทำให้เศรษฐกิจไม่ได้แรงกระตุ้นจากตัวการใช้จ่ายภาครัฐ งั้น3เรื่องนี้มันก็เลยทำให้เศรษฐกิจไตรมาส 4 ปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะออกมาต่ำกว่าคาด ก็เลยดึงให้เศรษฐกิจทั้งปีนะปีที่แล้วเนี่ยลดลงมา มากกว่าที่ประเมินไว้เดิมแล้วก็ส่งผลให้แรงส่ง ที่จะมีต่อเศรษฐกิจปีนี้ก็ชะลอลงไปด้วย แบงก์ชาติก็เลยประมาณการเศรษฐกิจปีนี้ลดลงจากที่เคยให้ไว้นะเป็นขยายตัว 2.5 ถึง 3% แล้วก็ยังมองว่าเรื่องของเศรษฐกิจปีนี้ตัวขับเคลื่อนหลักๆน่าจะเป็นการบริโภคของภาคเอกชน แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยว ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยมันก็คงจะไปตามสภาพเช่นการส่งออกเนี่ย คงจะ ติดปัญหาทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจโลกแล้วก็ในเรื่องของความสามารถในการแข่งขัน ของภาคส่งออกของเรา เราก็คิดว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะเพราะว่าเราแข่งขันไม่ได้ในแง่ของต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เราก็ไม่มีนวัตกรรมการลงทุนไม่มีสินค้าใหม่ๆออกมาเนี่ย ซึ่งแบงก์ชาติมองว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ จะต้องแก้ไขด้วยการปฏิรูป นี้กลับมาเรื่องเงินเฟ้อที่คุณวรวีพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยก็คือเขาก็เขียนนะ ว่าการขยายตัวเศรษฐกิจปีนี้ จะทำให้อัตราเงินเฟ้อกลับมาเร่งตัวขึ้น แล้วก็สามารถที่จะกลับสู่เป้าถ้าไม่ปลายปีนี้ก็ประมาณปีหน้านะครับ แล้วเงินเฟ้อทั่วไปที่มันลดลง4 เดือนติดต่อกันเนี่ย เขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้สะท้อนในเรื่องของความอ่อนแอของตัวการใช้จ่ายนะครับ ก็บอกว่าอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับที่ต่ำมากเนี่ยไม่ได้เป็นผลจากความอ่อนแอของการใช้จ่าย เพราะว่าราคาสินค้าไม่ได้ลดลงเป็นการทั่วไปก็คือในทุกรายการนะ แต่ว่าราคาสินค้าลดลงเป็นเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มสินค้านะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือมีการวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดเราหักผลของมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐ ที่มีต่อระดับราคาในประเทศเช่นอุดหนุนเรื่องราคาน้ำมันเรื่องอุดหนุนเรื่องของไฟฟ้าค่าไฟอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้ออกเนี่ยเขาบอกว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยยังจะเป็นบวกอยู่นะครับ ซึ่งเขาก็แสดงในตัวข้อมูลอันเนี้ยอยู่ในเอกสารแนบของ การแถลงข่าว ครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญในช่วงสุดท้ายเนี่ยเขาก็อธิบายว่าไอ้ภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอเนี่ย เขาก็ประเมินว่าระบบการเงินของประเทศอย่างโดยรวมเนี่ยยังมีเสถียรภาพ แล้วก็ในระดับของอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังเห็นการกู้ยืมของภาคธุรกิจ ทั้งที่ผ่าน
ค่ะ
ตัวธนาคารพาณิชย์แล้วก็ผ่านตัวตลาดตราสารหนี้เนี่ย ก็ยังเป็นไปตามปกติแล้วภาคธุรกิจและครัวเรือนก็ยังได้รับสินเชื่อใหม่ แล้วก็ผู้ประกอบการก็ยังสามารถชำระหนี้ได้ตามปกติ แต่เขาก็ต้องยอมรับนะว่าในบาง sector หรือในบางส่วนเนี่ย เช่นธุรกิจขนาดเล็ก อันนี้อาจจะไปเจอภาวะสินเชื่อตึงตัว ตามความระมัดระวังของสถาบันการเงินที่มีมากขึ้นในช่วงอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนให้ภาคธุรกิจกับภาคครัวเรือนเนี่ยปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย เพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหาสำหรับ ธุรกิจและก็ครัวเรือนที่รายได้ฟื้นตัวช้า ผมว่าอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของทางกนง.หรือแบงก์ชาติเนี่ย ที่นำมาสู่การตัดสินใจว่าอัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันเนี่ย ยังสอดคล้องกับการขยายตัวของเศรษฐกิจแล้วก็เอื้อต่อการ
ค่ะ
รักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจในระยะยาวครับก็เป็นการตัดสินใจที่จะคงอัตราดอกเบี้ยแต่ก็เป็นเสียงส่วนใหญ่เท่านั้นนะเพราะว่ามติคราวนี้นี่ออกมาต่างกับคราวอื่นๆนะคือไม่เอกฉันท์นะ
ค่ะ
คือมีกรรมการ2คนที่เห็นว่าดอกเบี้ยควรลง ประมาณ 0.25 ให้เหตุผลว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ย
ค่ะ
จะสอดคล้องกับศักยภาพการขยายตัวของเศรษฐกิจที่ต่ำลง ปัจจัยเชิงโครงสร้างแต่ก็น่าเสียดายที่ไม่มีรายละเอียดนะ
ค่ะ
ในเรื่องนี้ในเหตุผลนี้ในเอกสารแถลงข่าว
อืมค่ะ ค่ะ
งั้นโดยสรุปเนี่ยผมคิดว่าที่แบงก์ชาติมองก็คือเศรษฐกิจขยายตัวแต่ว่า
ค่ะ
จะลอลงนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็คงจะขยายตัวต่อ ขับเคลื่อนโดยการใช้จ่ายของภาคธุรกิจให้ของภาคการขับเคลื่อนโดยการบริโภคของภาคเอกชน แล้วก็การท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็เศรษฐกิจที่ฟื้นตัวต่อเนื่องเนี่ยก็น่าจะทำให้อัตราเงินเฟ้อปรับขึ้นมาสูงขึ้นแล้วก็กลับเข้าสู่เป้าได้ภายในปีนี้หรือปีหน้านะครับก็เป็นแนวโน้มที่แบงก์ชาติมองว่า สอดคล้องกับระดับอัตราดอกเบี้ย ร้อยละ 2.5 ที่มีอยู่ในปัจจุบันอันนี้ก็คือเหตุผลนะ ที่เราก็คงจะเข้าใจแล้วล่ะเท่าที่ฟังเนี่ยว่า
ค่ะ
ทำไมแบงก์ชาติถึงตัดสินใจที่จะคงอัตราดอกเบี้ยครับ
ค่ะแต่ทีนี้พอคณะกรรมการนโยบายการเงิน7ท่านเนี่ยนะคะเสียงข้างน้อย2ท่านที่บอกว่าน่าจะลดแล้วนะน่าจะลดผลนี้แหละหลายคนก็มองไปอีกว่าถ้าอย่างนั้นอีกไม่นานคงจะได้เห็นลดแน่นอนเพราะว่าเสียงข้างน้อยจาก2ใน5นี่อาจจะเพิ่มเติมต่อไปเรื่อยๆสรุปอย่างนั้นได้ไหมคะคือคงไม่ต่างกับเฟดเลยนะตอนที่ดอทพลอตออกมาหลายคนก็บอกว่าลดแน่ๆแต่ว่าลดเมื่อไหร่นะคะค่ะ
ที่จริงวิธีการทำงานคล้ายๆกันคือมีหลักมีเกณฑ์ มีระบบในการตัดสินใจซึ่งมันก็เป็นวิธีการทำงานที่เป็นสากล คือพูดง่ายๆการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยเนี่ย
ค่ะ
มีที่มาที่ไป สามารถที่จะมีเหตุผลที่อธิบายได้นะครับ แล้วก็มันก็มาจากการวิเคราะห์ตัวสถานการณ์เศรษฐกิจตัวข้อมูลเศรษฐกิจขณะนี้ แล้วก็ประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจและเงินเฟ้อในระยะต่อไป เพราะว่าเป้าของการทำนโยบายการเงินเนี่ยชัดเจนว่ามันอยู่ที่การรักษาเสถียรภาพของราคา ก็คือรักษาให้อัตราเงินเฟ้ออยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำและมีเสถียรภาพซึ่งอันนี้มันสำคัญมากเลยทั้งต่อความเป็นอยู่ของประชาชนนะเรื่องค่าครองชีพ
ค่ะ
แล้วก็ต่อความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
ค่ะ
คือถ้าประเทศเราเป็นประเทศที่อัตราเงินเฟ้อสูงเนี่ยสินค้าเราที่ส่งไปขายต่างประเทศก็จะแพง ไปแพงแล้วก็จะไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ นอกจากเงินเฟ้อก็มีต้องดูเป้าในเรื่องของการขยายตัวของเศรษฐกิจ แล้วก็ในเรื่องของการรักษาเสถียรภาพของระบบการเงิน ในการทำนโยบายเนี่ยมันก็มี เป้าที่ชัดเจน แล้วก็ การตัดสินใจมันก็จะมาจากการประเมินแนวโน้มในอนาคตทั้งเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็ความมีเสถียรภาพของระบบการเงิน อันนี้ในคราวหน้าเนี่ยผมก็คิดว่าก็คงจะต้องกลับมาโจทย์เนี้ยว่าแนวโน้มเศรษฐกิจเปลี่ยนไปหรือไม่ แล้วก็แนวโน้มเงินเฟ้อจะกลับมาเป็นบวกแล้วก็จะเข้าเป้าอย่างที่แบงก์ชาติประเมินไว้หรือไม่
ค่ะ
อันนี้คงจะเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ตามดู แล้วถ้าเผื่อมันไม่ออกมามันออกมาไม่เหมือนอย่างที่ประเมินไว้นะ ก็คืออ่อนแอกว่าเนี่ยมันก็มีเหตุผลมา
ค่ะ
ที่ตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจต้องมีการประเมินใหม่ว่าเหมาะสมหรือไม่นะครับ ก็คล้ายๆกับเฟดนะคือวิธีการทำนโยบายก็เหมือนกัน
อืม
แต่
ค่ะ
วิธีการนำมาสู่การตัดสินใจก็คล้ายๆกัน ก็เลยนำมาสู่ทำให้เราก็ต้องไปคิดต่อนะว่าจะเป็นยังไงซึ่งก็ทำให้ตลาด
ค่ะ
เข้าใจแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจและปรับตัวได้ล่วงหน้าครับ
ค่ะ วันนี้ก็คืออาจจะเป็นข่าวก็เพราะว่าความเห็นของนายกเศรษฐานะคะก็เลยคนก็ไปรอฟังคำแถลงของโฆษกของแบงก์ชาตินะคะและดร.บัณฑิตแต่ว่าทีนี้ดร.บัณฑิตก็ได้ตั้งข้อสังเกตไว้2ข้อนะคะดิฉันขอพูดเรื่องของข้อที่2ก็คือเรื่องของภาวะตึงตัวคือวันนี้พอเดือนมกราคมเงินเฟ้อติดลบ 1.1 หลายคนบอกว่า ระวังนะเดี๋ยวจะเป็นเงินฝืดอันนี้ข้อที่จริงภาวะเงินตึงตัวเงินฝืดเนี่ยภาวะเราจะก้าวเข้าไปสู่ภาวะเงินฝืดอยู่ที่หลายคนกังวลหรือเปล่าคะ
คือมันมีสองประเด็นก็คือตัวเลขนะกับ
ค่ะ
ความสำคัญของตัวเลขนี้กับการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ย เรื่องของตัวเลขก่อนผมคิดว่าข้อมูลที่แบงก์ชาติให้เนี่ยก็มันก็ชัดเจนว่าราคาปรับลดลงจริง แต่ว่าการปรับลดราคาเนี่ยคือราคาที่มันมีหลายสินค้าใช่ไหมมันเป็นเหมือนตะกร้าใช่ไหม
อืม
เป็นตะกร้าของสินค้าหลายๆประเภทหลายๆกลุ่มอยู่ในตะกร้าเดียวกัน
ค่ะ
แล้วเราก็ดูที่ว่าราคาของแต่ละรายการเป็นยังไงขึ้นหรือลงหรือว่าเอามาเฉลี่ยใช่ไหม ว่าภาพรวมเป็นสูงหรือเป็นต่ำถ้าเป็นภาพรวมเป็นบวกก็คือการเงินเฟ้อเป็นบวกก็หมายความว่าราคากำลังขึ้น แต่ถ้าเผื่อภาพรวมตัวการเงินเฟ้อเป็นลบเนี่ยก็หมายความว่า ตัว ราคากำลังลง แต่ในถ้าเราเจาะดูในรายละเอียดเนี่ยไอการลดลงของราคาสินค้าที่เราเห็นเนี่ยมันมีเป็นเฉพาะบางกลุ่มสินค้าเท่านั้นนะครับไม่ได้ทุกรายการลดลง
อืม
มันก็เลยหมายความว่าก็ยังมีราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ในบางรายการ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยคนก็จะบ่นว่าของแพงใช่ไหมอันนี้ก็
ของแพงไม่มีใครบอกว่าของลดราคาของถูกเลยค่ะ
อย่างนี้มันก็เลยสะท้อนว่ามันมีทั้งขึ้นและทั้งลงสำหรับบางรายการ
อืม
แต่ว่าโดยเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นตัวลบแล้วก็เป็นตัวลบต่อเนื่องกันประมาณ4 เดือน ซึ่งแบงก์ชาติก็บอกว่าถ้าเศรษฐกิจมีการฟื้นตัวมากขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ตัวเลขที่เป็นลบเนี่ยเป็นบวกมากขึ้นหรือบางรายการที่ติดลบเพราะปัจจัยชั่วคราวนะ
ค่ะ
มันก็อาจจะทำให้มันก็อาจจะกลายเป็นบวกได้ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่ต้องตามดู
ค่ะ
อันนี้คำถามที่สองก็คือว่าเมื่อตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยยังไงเนี่ย ผมคิดว่าที่ผมเขียนไปเนี่ยก็คืออยากจะให้ความสำคัญมากขึ้นกับ
ค่ะ
ไอ้ที่ผมเรียกว่าอัตราดอกเบี้ยแท้จริงนะก็คือ
อ่า
อัตราดอกเบี้ยที่เป็น ดอกเบี้ยลบด้วยเงินเฟ้อเนี่ย ซึ่งถ้าเราวัดจากตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยตอนนี้มัน 2.5 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เดือนมกราที่คุณวรวีพูดถึงเนี่ยมันลบไป 1.1 นะผมจำไม่ผิด มันก็เลยเป็นตอนนี้ตัวเลข
ค่ะ
2.5 ลบ 1.1 ก็กลายเป็นตัวเลข 3.6 อ่ะลบกับลบเป็นบวกใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอัตราดอกเบี้ยแท้จริงที่เพิ่มขึ้นมาจากคราวที่แล้วที่เราคุยกัน
ค่ะ
อันนี้ผมก็เลยคิดว่าปกติเนี่ยถ้าเราเห็นตัวเลขแท้จริงอย่างนี้มันขึ้นไปที่ระดับ
อืม
4% หรือมากกว่าเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจมีระดับของภาวะการเงินที่ตึงตัว ตึงตัวมากเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องดู งั้นถ้าเกิดเรามองเงินเฟ้อในช่วง2 เดือนข้างหน้าถ้ามันยังติดลบมากขึ้นนะครับ มันก็เลยชัดเจนว่าภาวะการเงิน
อืม
ตึงตัวกว่าที่เราอยากจะเห็น อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่กนง.คงจะต้องใช้ประกอบการตัดสินใจ แต่ที่ห่วงกว่าก็คือข้อหนึ่งนะที่ตั้งข้อสังเกตข้อแรกเนี่ย
อืมค่ะค่ะ
ว่า แบงก์ชาติเขามองว่าเศรษฐกิจปีนี้จะฟื้นตัวที่จริงไม่ใช่แบงก์ชาติที่เดียวนะผมว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองคล้ายๆกัน ว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะฟื้นตัวโดยการกับเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของการใช้จ่ายเพื่อการบริโภค
ค่ะ
ผมก็เลยมีตั้งข้อสังเกตว่าในการท่องเที่ยวเนี่ยเรารู้แล้วแหละว่ามีความไม่แน่นอนจากเศรษฐกิจโลก
ค่ะ
แล้วก็จากตอนนี้ข้อเท็จจริงออกมาชัดเลยว่านักท่องเที่ยวแต่ละคนเนี่ย โดยเฉลี่ยเขาใช้จ่ายน้อยลงกว่าปกตินะ
อืมค่ะ
หมายความว่าถึงแม้ว่าเราเห็นตัวเลขเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่า impact ของการใช้จ่ายนักท่องเที่ยวเนี่ยจะทำให้
ไปได้
เศรษฐกิจ
ค่ะ
ได้ประโยชน์อย่างที่เคยได้แต่ที่สำคัญก็คือว่า ถ้าเผื่อเรามองเศรษฐกิจตอนนี้ที่ขยายตัวในอัตราที่ไม่สูงนะแบงก์ชาติก็ประเมินประมาณ 2.5 ถึง 3 มองระดับหนี้ครัวเรือนที่เรามีอยู่ตอนนี้ประมาณ 90% เนี่ย แล้วก็มองว่าสินเชื่อของภาคธุรกิจและครัวเรือนเนี่ยขยายตัวได้ประมาณแค่ 2% ต่อปีเนี่ย ผมคิดว่าภาวะอันนี้มันไม่น่าจะสนับสนุนในการบริโภคให้อู้ฟู่นะพูดง่ายๆจะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะแล้วก็อันนี้ตัวเลขที่เขาเอามาใช้ในการดูว่ามันกำลังดีเนี่ยการบริโภคเนี่ยผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะมีการนับซ้ำไหมกับ ในการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวเนี่ยเพราะว่าดูในบางรายการเนี่ยสูงจริงๆนะ เช่นการใช้จ่ายเรื่องร้านอาหารนะเรื่องการเดินทาง
ค่ะ
เรื่องโรงแรมที่พักแต่ผมก็เลยตั้งข้อสังเกต ซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์ผมคิดว่าก็มีวิธีแยกแยะอยู่แล้วล่ะแต่ว่าก็เลยคล้ายๆกับส่ง concern ไปส่งความห่วงใยว่าตรงนี้ต้องดูค่อนข้างจะละเอียดครับ
อืมค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือเรื่องของสุดท้ายเลยเนี่ยนะคะจากคอลัมน์เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเนี่ยนะคะก็คือเหมือนกับ ตั้งคำถามแล้วว่าเศรษฐกิจเนี่ยมัน คือไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องลดหรือว่าไม่ลดอัตราดอกเบี้ยแต่จะเริ่มเป็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันคือมันเปราะบางนะคะแล้วก็ที่เน้นสุดท้ายเลยก็บอกว่าควรจะประสานนโยบายการเงินการคลังกันคือเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยนายกก็มองอย่างท่านผู้ว่าแบงค์ชาติหรือแม้แต่กรรมการคนนอกอันนี้ไม่ทราบนะคะว่าสองเสียงข้างน้อยเนี่ยเป็นคนของแบงค์ชาติหรือว่าคนนอกแต่แสดงว่า อาจจะยังมองต่างกันแต่ว่าหัวข้อหลักๆที่ดร.บัณฑิตทิ้งท้ายไว้เนี่ยค่ะก็คือเรื่องของจะต้องประสานนโยบายจะต้องทำอะไรยังไงกับข้อมูลที่แบงค์ชาติมีแล้วก็แถลงมาในการตัดสินดอกเบี้ย
อ๋อครับ ที่จริงผมบอกว่าโดยสรุปเนี่ยเท่าที่มองเนี่ย
ค่ะ
คือเศรษฐกิจของเราตอนนี้ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะ เพราะว่า
ค่ะ
เราเนี่ยเติบโตโดยเรื่องการบริโภคใช่ไหม ซึ่งแล้วเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็หมายความว่าเราพึ่งการท่องเที่ยวมากเลย
ค่ะ ท่องเที่ยวค่ะ
ถ้าไม่มีการท่องเที่ยวเนี่ยเราแย่นะแล้วก็การบริโภคมันก็
อืม
คล้ายๆกับว่ามันก็อิงอยู่กับรายได้ที่เติบโตของเศรษฐกิจแต่ถ้ารายได้เราโตต่ำเป็นเศรษฐกิจที่โต 2% กว่าๆเนี่ย มันก็คงจะไม่สามารถโตได้อย่างยั่งยืน ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราพึ่งสองปัจจัยเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีโมเมนตัมที่เข้ามาสนับสนุน
อืม ค่ะ
ทั้งในส่วนของการลงทุนของภาคธุรกิจ
ค่ะ
ทั้งในส่วนของการลงทุนของภาครัฐ แล้วก็การส่งออกซึ่งมีปัญหาในการแข่งขัน สามเรื่องหลังเนี่ยมันเกี่ยวกับปัญหาเชิงโครงสร้างเท่านั้น
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเผื่อปัญหาเชิงโครงสร้างเหล่านี้ไม่ได้แก้ไขเนี่ยมันก็จะทำให้เศรษฐกิจเราไม่มีศักยภาพที่จะเดินไปข้างหน้าได้เร็วกว่านี้
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่นักวิเคราะห์รู้ตลาดหุ้นรู้นักลงทุนรู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้โมเมนตัมหรือว่าให้ความอยากที่จะผลักดันเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย
ค่ะ ประมาณ
มันก็เลยดูเฉยๆผมก็สรุปว่าเรื่องเหล่านี้มัน
อืม
การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยมันสำคัญมากแล้วก็มันสำคัญกว่าเรื่องของดอกเบี้ยในเรื่องของการประสานนโยบายการเงินการคลังอีก ก็คือถ้าจะประสานจริงๆเนี่ยก็ประสานในเรื่องของการปฏิรูปเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าจะตรงเป้าที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ที่นี่อาจจะขอถามเป็นเกร็ดความรู้นะคะคือปกติเนี่ยกรรมการเสียงข้างมากข้างน้อยแล้วก็เหตุผลเนี่ยทางแบงก์ชาติจะไม่เผยแพร่ใช่ไหมคะว่าท่านใดคิดเห็นอย่างไรแล้วด้วยเหตุผลอะไรถึงไม่ได้เผยแพร่นะคะ
โอ้จำไม่ได้เลยครับว่าเขาจะมีการเผยแพร่หรือเปล่า
อ๋อค่ะ
คืออันนี้ผมไม่ได้จำเลยสมัยผมเนี่ยยังไม่ เข้าใจว่าไม่มีนะ แต่ว่าอันนี้อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้อาจจะเป็นระยะ
อืมค่ะไม่
นี้อันนี้จำไม่ได้จริงๆก็
อืม อืมค่ะ
ยังไงก็ ลองสอบถาม
ค่ะ
โฆษกแบงค์ชาติคราวหน้าแล้วกัน <laughs> ถ้ามีโอกาส
ค่ะค่ะเพราะว่าที่ทำข่าวมาก็จะไม่เผยแพร่นะคะแต่ว่าจะมีท่านโฆษกเนี่ยแหละท่านจะให้เหตุผลว่ากรรมการข้างน้อยก็ไม่ได้คือให้เหตุผลด้วยกรรมการข้างน้อยทำไมมองอย่างนั้น นะคะแต่ว่า
คือไอ้ความโปร่งใสเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางแบงก์ชาติเขาก็ให้ความสำคัญนะ แต่นี้ถ้าเกิดเราดู
ค่ะ
practice หรือว่าการทำในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการเปิดเผยชื่อแต่ว่าคงจะทิ้งระยะ
อ่า
นานพอสมควรนะ
อ่า
คล้ายๆกับว่าในเชิงการเปิดเผยบันทึกรายงานการประชุมภายในอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยของเรามีหรือเปล่าแต่สมัยผมเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่มีเรื่องนี้ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงไปแล้วครับ
ค่ะ อ๋อค่ะอันนะคะวันนี้ขอบพระคุณเช่นเคยนะคะดรบัณฑิต
ยินดีครับคุณวรวีครับ
แหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็นึกว่าต้องคุยกับดรบัณฑิตวันนี้ก็ได้คุยในหัวข้อที่คนไทยก็สนใจอยู่นะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ครับขอบคุณครับ
FM105 Smile Thailand